ดีนะ
นึกว่าลืมไปแล้วทำไมนะ สมัยนี้ก็ทำไมนะ
เรื่องของข้า
เขาไม่หาเมียสวยอะเหรอ หาเมียซื่อสัตย์แกหาเมียซื่อสัตย์อย่างข้าไม่ได้ ตาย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 อุ้ยมอไซค์เห็นไหมหวาดเสียว
โอ้เหล็กต้นมาเลยมันตก
เหล็กอะไรไม้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไอ้นี่ก็ไม่หาแล้วเมียสวยอ่ะ
หาแบบไหน
แม่งเยอะแยะไปคนสวยอ่ะไม่ไปหาเมียซื่อสัตย์เดี๋ยวนี้
ข้านี่ข้าซื่อสัตย์
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปหมดเดี๋ยวนี้
ขับไปบ่นไปอ่ะ
นะ
ปากมาก
ไอ้นี่เว้ยนี่มันไอ้นี่ไอ้หมักนะ รู้จักไอ้หมักไหมล่ะ
ขับไปบ่นไปเหรอ เห็นไหมแม่
หมดละหมดละ